สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมา พระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปัน วันนี้เจอกันใน EP ที่ 313 313 ครับพี่ๆยามเย็นๆนะครับพี่ๆนะมารับชมพระเครื่องนะครับ มีราคาถูกๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆเนาะสนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทร 0900623762 ไลน์ DPONG 190990 นะครับพี่ๆสแกน QR code เพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน LINE ตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆอย่าลืมนะครับสนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทรกันได้นะครับเนาะมารายการที่1เลยแล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่1นะครับนี่ ได้พระสมเด็จมาองค์นี้สวยงามมากๆครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยครับพี่ๆรายการที่1องค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทรายการที่1นะครับพระสมเด็จวัดเกศชโย นะครับนี่ได้ฟอร์มเก่ามากครับ เอา200บาทครับพี่ๆรายการที่1ครับ ต่อไปรายการที่2นะครับรายการที่2จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆนี่องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆลองดูนะนี่ครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เอา300บาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดดูชอบดูถูกใจนะครับนี่สวยงามมากๆครับรายการที่2ครับพี่ๆเอา300บาทพอพี่ๆนะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับ รายการที่3จะเป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์คิตานะครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทครับ รายการที่3นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์คิตา องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆนี่ครับเก่าๆดีครับองค์นี้ หลวงพ่อเงินพิมพ์คิตานะครับองค์นี้น่าจะเป็นสามชายครับพี่ๆเอา300บาทครับรายการที่3รายการที่4ได้เป็นมีดพ่อเดิมนะครับพี่ๆนี่ เป็นหนุมานแกะองค์นี้เอาเล่มนี้นะครับเอา300บาทครับ เป็นมีดหลวงพ่อกรวยขออภัยครับหลวงพ่อกรวยนะครับนี่ครับเป็นมีดลักษณะประมาณนี้ นี่ครับหลวงพ่อกรวยเอา300บาทครับรายการที่4นี่ครับ ได้ความเก่าดิตรงนี้หลวงพ่อกรวยเอา300บาทมีดขนาดปากกาครับพี่ๆพ่อกรวยนะครับรายการที่4เอา300บาท รายการที่5นะครับพี่ๆรายการที่5จะเป็น เหรียญที่ระลึกนะครับปู่บรรณสีมา วัดอันนี้วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทนะครับ เหรียญเสมาไกลทองครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทพอนะครับ ลองดูนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเสมาไกลทองนะครับนี่ องค์นี้เลย นะครับ เอา200 บาทครับรายการที่5ครับพี่ๆต่อไปรายการที่6นะครับรายการที่6จะเป็นพระรอดองค์นี้ครับพี่ๆองค์นี้ได้สภาพใช้มา พระรอดเอา300 บาทครับพี่ๆรายการที่6เป็นพระรอดนะครับองค์นี้ ได้สภาพใช้มาแบบนี้เลย องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆรายการที่6นะครับพระรอด เอา300 บาทนะครับลองดูนะ ต่อไปรายการที่7นะครับ จะเป็นพระกุวัดเงินคลองเตยนะครับพี่ๆองค์นี้เอา200 บาทครับ รายการที่7นะครับเป็นพระกุวัดเงินคลองเตยนะครับองค์นี้เอา200 บาทพี่ๆลองดูนะครับ รายการที่7นะครับนี่ กุวัดเงินคลองเตยนะครับเอา200 บาทครับ รายการที่8นะครับพี่ๆรายการที่8รายการที่8จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่8จะเป็นหลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะครับพี่ๆองค์นี้เอา400 บาทครับรายการที่8พ่อเขียนหน้าลิงองค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆลองดูนะเผื่อชอบนะครับพี่ๆนี่รายการที่8พ่อเขียนหน้าลิงนะครับองค์นี้เอา400 บาท ต่อไปรายการที่9นะครับรายการที่9เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับวัดอินนะพี่ๆนี่ครับได้ความเก่านี่เอา300 บาทครับ พระสมเด็จหลวงพ่อภูวัดอินนะครับองค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะ ปู่ภูนะครับนี่เอา300 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดำนะครับพี่ๆพระซุ้มกอเนื้อดำรายการที่10เอา300 บาทครับองค์นี้ พระซุ้มกอนะครับเนื้อดำองค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆนี่ครับเอา300 บาท รายการที่11นะครับพี่ๆรายการที่11จะเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาทนะครับ รายการที่11นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เอา300 บาทพอพี่ๆนี่ครับรายการที่11นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะพิมพ์นิยม รายการที่12นะครับรายการที่12จะเป็น พระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่ๆนี่ เอา300 บาทครับพระสมเด็จรายการ12เป็นปกโพนะครับเอา300 บาทพี่ๆนี่ครับเนื้อเก่าดีพี่ๆเป็นปกโพนะครับเอา300 บาทครับองค์นี้ นี่ครับ12เอา300 บาท13นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้จะเป็น ออกวัดห้วยเขนนะครับพี่ๆองค์นี้เอาไป400 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400 บาท หลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับองค์นี้เอา400 บาทนะครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะ หน้าหนูนะพี่ๆ14นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคนะครับ องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆ14จะเป็นปู่ทวดวัดพระโคนะครับองค์นี้เอา300บาทครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ14ปู่ทวดวัดพระโคเอา300บาทครับ15นะครับจะเป็นหลวงอันนี้จะเป็นเสือนะครับพี่เสือเก่าเสือโบราณเอา400บาทครับองค์นี้ เป็นเสือโบราณแบบนี้เลยนะครับเอา400บาทพี่ๆนะครับลองดูนะ เอา400บาทเสือนะครับเป็นเสือ น่าจะเป็นเขี้ยวโบราณนะพี่ๆเอา400บาท15 16นะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆองค์นี้ก็สวยนะครับเอา300บาทครับพี่ๆ16เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้ก็สวยนะ เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ16นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเอา300บาทนะครับ17นะครับ17จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ17จะเป็นพระนางพญานะครับพี่ๆนี่พระนางพญา เอา300บาทเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆ17เป็นพระนางพญานะครับองค์นี้เอา300บาท นี่ครับลองดูนะ17จะเป็นพระนางพญานะครับพี่ๆเอา300บาทนะครับพี่ๆนางพญา18นะครับ18จะเป็น เหรียญเสมาปุกกันนะครับพี่ๆนี่องค์นี้เอาเป็นเนื้อเงินเงินเลย เอา600บาทครับพี่ๆ18เป็นเหรียญเสมาปุกกันองค์นี้จะเป็นขอเบ็ดนะครับองค์นี้ขอเบ็ด นี่ครับองค์นี้เอาไป600บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาท นี่ครับเป็นปุกกันนะครับนี่เสมาปุกกันเอาเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับ เอา600บาทครับพี่ๆลองดูนะ นี่ครับ เอา600บาทนะครับปุกกัน รายการที่19นะครับรายการที่19จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่19จะเป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับพี่ๆนี่พระกิ่งเฉลิมพล เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้ พระกิ่งเฉลิมพลองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆนี่ครับ พระกิ่งเฉลิมพลองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะ เอา400บาท ต่อไป20นะครับ20จะเป็นพระปิดตาองค์นี้ครับพี่ๆองค์นี้เอาไป200บาทครับพี่ๆ20พระปิดตานะครับองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆ นี่ครับได้ความเก่าดีองค์นี้ พระปิดตา20เอา200บาทครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ21จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้เอาไป300บาทครับองค์นี้21พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเอาไป300บาทครับ นี่ครับลองดูนะ21ปิดตาปู่โต๊ะเอา300บาท22นะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับฐาน6ชั้นพี่ๆองค์นี้เอาไป300บาท หลังมีรอยขัดตะไบนะครับพี่ๆขัดกระดาษทราย องค์นี้เอาไป300บาทครับพี่ๆสมเด็จวัดเกตชโยนะครับ องค์นี้เอา300บาท นี่ครับ22 23นะครับ23จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ23จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เสมา8รอบนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้เอาไป400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาท เสมา8รอบ23หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เอา400บาทครับพี่ๆเสมา8รอบปู่ทิมนะครับ รายการต่อไปรายการที่24นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญจอบออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับพี่ๆเหรียญจอบออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยองค์นี้ นี่ครับองค์นี้เอาเป็นพลายเงินเลยสวยงามมากๆครับ แป๊บนึงนะครับพี่ เหรียญจอบนะครับออกเป็นเนื้อพลายเงินเลยครับ องค์นี้เอาไป600บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาทนี่ครับออกเป็นพายเงินออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ เอา600บาทครับพี่ๆลองดูนะครับได้ความเก่าดิองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเอา600บาท24 25นะครับจะเป็น พระอาจารย์วันนามโสนะครับพี่ๆเอา350บาทครับพี่ๆพระอาจารย์วันนามโสเอา350บาทครับ นี่ครับ พระอาจารย์วันนามโสเอา350บาทนะครับลองดูนะ25นะครับ26นะครับจะเป็น เหรียญพ่อเดิมนะครับองค์นี้จะเป็น ปี82นะครับห่วงเชื่อมโบราณนะครับพี่ๆองค์นี้เอาเหรียญนี้เอา500บาทครับพี่ๆ เป็นห่วงเชื่อมปี82นะครับ องค์นี้เอา500บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา500บาทนะครับ ลองดูนะครับเหรียญเนื้อหิ่งๆเลยครับพี่ๆนี่ นี่ครับ ในความเก่าดิ82นะครับเอา500บาทครับ26 27นะครับจะเป็น พระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ก็ได้ความสวยงามดีครับพี่ๆอันนี้ เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เอา400บาทนะครับ นี่ ได้ความเก่าดิองค์นี้เอา400บาทนะครับ27นะครับ ต่อไป28นะครับ28จะเป็น องค์นี้จะเป็นพ่อเพชรจอบนะครับแต่ออกเป็นสีเงินเงินเลยครับพี่ๆเอา300บาทครับ จอบพ่อเพชรนะครับ องค์นี้ออกเป็นสีเงินเงินเลยครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะครับพี่ๆได้ความเก่าดิ องค์นี้ออกเป็นสีเงินเงินเลย นี่ครับเอา300บาทครับ29นะครับ29จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ29จะเป็นหนุมานจับหลักครับพี่ๆองค์นี้เอาไป400บาทครับ29จะเป็นหนุมานจับหลัก องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆ หนุมานจับหลักองค์นี้เอา400บาทครับ30นะครับ30จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ30จะเป็น อันนี้พ่อเนียมนะครับนี่ เสียนแหลมนะครับพี่เสียนแหลมไหมผมไม่แน่ใจ เอา300บาทครับพ่อเนียม30นะครับพ่อเนียมเอา300บาทครับพี่ๆ องค์นี้เลยนะครับพี่ๆลองดูนะ30พ่อเนียมนะครับเอา300บาท31นะครับพี่ๆ31จะเป็น พระสมเด็จนะครับนี่31จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้เอา 1,600 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เอา 1,600 บาทครับนี่ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้เอา 1,600 บาท เลี่ยมเงินก็พันกว่า 2,000 มีแน่นอนครับพี่ๆนี่ครับ เลี่ยมเงินเก่าๆเลยครับพี่ๆลองดูนะ นี่ครับ เอา 1,600 รายการต่อไปนะครับ จะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมป่ะผมไม่แน่ใจเลยพิมพ์คิดตา ได้ความเก่าเดี๋ยวเอา500บาทครับองค์นี้พี่ๆองค์นี้เอา500บาทนะครับ พ่อเงินนะครับนี่ องค์นี้เอา500บาทนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอา500 บาท33นะครับพี่ๆ33จะเป็น รูปเหมือนปั๊มพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆองค์นี้เอาไป900 บาทพี่ๆองค์นี้เอา900 บาทนะครับ สวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้เอา900 บาทครับ นี่ครับ รูปเหมือนปั๊มนะครับรุ่นก้นระฆังนะครับพี่ มีโค้ดก้นระฆังอยู่ข้างล่างนะครับเอา900 บาทครับพี่ๆ33นะครับ34นะครับพี่ๆจะเป็นปู่ทวด เตารีดนะครับฉอชิงนะครับพี่ๆองค์นี้เอาไป500 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา500 บาท เฉลิมพลนะฉอชิงน่าจะเฉลิมพลนะครับพี่ เอา500 บาทนะครับพี่ๆลองดูนะ ครับได้ความเก่าดีองค์นี้ เอา500 บาทนะครับปู่ทวดเตารีดเฉลิมพลนะครับ34นะครับ35จะเป็น หลวงปู่กลั่นองค์นี้เป็นเส้นตองนะครับพี่ๆนี่เส้นตองนะ องค์นี้เอาไป600 บาทครับพี่ๆปู่กลั่นเส้นตอง เอา600 บาทครับพี่ๆลองดูนะ ปู่กลั่นเส้นตองนะครับองค์นี้เอา600 บาทครับ36นะครับจะเป็นพระสมเด็จ นี่ครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นตลับบุญนาคปิดหลังนะครับนี่ตลับปิดหลังบุญนาค1ใบ เอา600 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600 บาทนะครับ นี่ครับองค์นี้เอา600 บาท พระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้น่าจะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เอา600 บาทไม่เอาตลับแยกได้ครับพี่ๆ นี่ครับเอา600 บาททั้งพระทั้งตลับนะ ต่อไป30เท่าไหร่เอ่ย37นะครับ37จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ37จะเป็นเสือนะครับพี่ๆนี่ เอา500 บาทครับองค์นี้37เป็นเสือองค์นี้เอา500 บาทครับ นี่ครับได้ความเก่าดีองค์นี้37เป็นเสือนะครับองค์นี้เอา500 บาท38นะครับ38จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่38 38จะเป็นตะโพนนะครับพี่ๆนี่ ตะโพนเอา400 บาทครับพ่อพักวัดโบสถ์38จะเป็นตะโพนนะครับพ่อพักวัดโบสถ์นะครับพี่ๆ38เอา400 บาทครับ 39นะครับ39จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่39จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับพี่ นี่ครับองค์นี้เอาไป400บาทครับพี่39จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับเอา400บาทครับพี่องค์นี้39พระสมเด็จวัดเกตชโยเอา400บาทครับนี่ครับ40นะครับ40 40จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่40จะเป็นเหมือนเป็นกำไลข้อมือแต่เหมือนคล้ายๆเป็นเนื้องอเลยพี่ เจ้าของเดิมน่าจะซื้อมาเป็นเนื้องอป่ะไม่แน่ใจ เอาวงนี้เอา600บาทครับพี่นี่น่าจะเป็นแบบไซส์ผู้หญิงใส่ได้ เอา600บาทแล้วกันครับ40เป็นกำไลข้อมือนะครับพี่เป็นข้อมือ นะครับ เอา600บาทครับพี่องค์นี้ นี่ครับ40 41นะครับ41จะเป็น อันนี้นะครับ41จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้น่าจะแกะตลับทองมาพี่ นี่ครับ องค์นี้เอาไป500บาทครับพี่น่าจะแกะตลับทองมาอีกที เอา500บาทครับ41นะครับพี่ นี่ครับพ่อเงินนะพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาพี่ เอา500บาทครับ41นะครับ42นะครับองค์นี้เลย42เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายมีเส้นสังวาลนะครับพี่นี่ องค์นี้เอาไป700บาทพี่องค์นี้เอา700บาท ขี้ตาสามชายนะครับพี่ องค์นี้เอา700บาทนะครับลองดูนะ นี่ครับ เก่าๆดีองค์นี้ อ้วนล่ำเลยครับพี่ๆนะครับเอา700บาทครับ นี่นะครับเอา700บาท43 44นะครับ44จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดเอครับองค์นี้เอา400บาทครับ ปู่ทวดเตารีดเอองค์นี้เอา400บาทนะครับ สวยงามมากๆครับ44เตารีด 05A ครับเอา400บาทครับพี่ นี่ครับได้ความเก่าดีนะครับ ปู่ทวดนะครับพี่ๆรายการต่อไป45นะครับ45จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ 45 จะเป็นเครื่องรางนะครับองค์นี้น่าจะเป็นเสือ ไม่แน่ใจหลวงบุญรอดหรือเปล่านะ อันนี้เอาไป400 บาทแล้วกันครับพี่ๆเอาเนี้ย400 บาท เสือหรือสิงห์เนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ยเป็นไม้แกะเอา400 บาทแล้วกันครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ แล้วก็ นะครับ46นะครับจะเป็นมีดหมอขนาดอันนี้ขนาดใหญ่กับปากกาเนี่ยนิดนึงนะครับพี่ๆเพราะเดิมนะครับเล่มนี้เอาไป600 บาทครับพี่ๆเล่มนี้เอา600 บาท มีดหมอนะครับเพราะเดิมนะเอา600 บาทครับพี่ๆลองดูนะครับ นี่ โอเควันนี้ยามเย็นๆก็ฝากผลงานไว้ประมาณนี้ครับพี่ๆสนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทรเข้ามาได้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับผม